สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ ปอจะมาทำขนมที่ใช้ในเทศกาลตรุษจีนนะคะ นั่นก็คือขนมเทียนนั่นเอง และขนมเทียนที่ปอจะทำในวันนี้นะคะ เป็นขนมเทียนไส้หวาน ตัวไส้นะคะทำมาจากมะพร้าวนะคะ เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลนะคะ ให้ได้รสหวานนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของขนมเทียนไส้หวานนะคะ ส่วนของตัวแป้งจะมีแป้งข้าวเหนียว กะทิ และน้ำตาลปี๊บค่ะ ส่วนผสมของตัวไส้หวานนะคะ ก็จะมีมะพร้าวทึนทึก น้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บ และเกลือป่นค่ะ สำหรับอัตราส่วนติดตามได้ทางเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ขนมเทียนไส้หวานนะคะ เริ่มแรกเราเริ่มจากการทำไส้ของขนมเทียนนะคะ ไส้ที่เราทำเนี่ยก็เริ่มจากใช้กระทะทองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวไส้ขนมเนี่ยติดกระทะนะคะ เราใส่น้ำลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ ก็ถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะให้กลิ่นรสที่หอมกว่านะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเคี่ยวให้เขาเข้ากันให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ระหว่างนี้คอยคนเรื่อยๆนะคะ อย่าให้น้ำตาลไหม้ มะพร้าวค่ะ อันนี้เราใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ เราไม่ควรใช้มะพร้าวอ่อนหรือว่าแก่จนเอ่อเกินมากเกินไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นทึนทึกมันๆกำลังดีนะคะ ก็เราก็นำมาขูดนะคะ ให้เขาเป็นแบบเส้นๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะจะทำไส้นะคะ หรือเราจะเรียกไส้ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งว่าไส้กระฉีกนะคะ น้ำตาลเราเริ่มละลายนะคะ คนให้เขาละลายให้หมดนะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราใส่ตัวมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปจนกระทั่ง มีความเหนียวหนืดพอที่จะปั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวแป้งขนมเทียนกันนะคะ เราใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ ใส่กะทินะคะ ลงไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ต้อง ละลายนวดเข้าไปนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ผสมกับตัวแป้งได้ง่ายนะคะ อันนี้มือควรจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนวดแป้งด้วย ใช้มือค่ะขยำเข้าไปเลยให้น้ำตาลละลายให้หมด พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆนวดให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็ระหว่างที่นวดเนี่ย ถ้าเกิดแห้งก็เราค่อยๆเติมกะทิเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เราจะนวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวแป้งเนี่ยนะคะ เขาไม่ติดมือนะคะ อันนี้เริ่มแห้งแล้วเราก็เติมกะทิลงไป เติมทีละน้อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยเหลวเกินไป เดี๋ยวปอจะนวดจนกระทั่งแป้งได้ที่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ตัวไส้นะคะ เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตอนกำลังอุ่นๆเนี่ยเราเริ่มปั้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดปล่อยไว้ให้เย็นเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแข็งแล้วก็ปั้นยากนะคะ เราก็ ปั้นไว้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง หรือว่าถ้าใครชอบไส้ใหญ่ๆกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลย ถ้าเกิดทำขนมเทียนชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้ไส้ที่ใหญ่หน่อยนะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ วางผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนจนกระทั่งไส้ของเราหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อตัวแป้งกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ตัวแป้งแล้วก็ตัวไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งเราปั้นขนาดเท่าประมาณลูกปิงปองนะคะ แล้วก็เราแผ่ให้เขาเป็นแบนๆนะคะ เพื่อที่จะหุ้มไส้นะคะ ก็นำไส้ที่เราปั้นไว้แล้วก็เย็นดีแล้วนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ พยายามใช้แป้งนะคะ หุ้มไส้ให้มิดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ทำให้เขากลับเป็นกลมๆอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราเอามาพักไว้ในจานที่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราห่อกับใบตองแล้วเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยก็จะไม่ติดใบตองนะคะ เวลาที่เราแกะออกมา อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกก้อนหนึ่ง ทำแผ่เป็นแบนๆก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ห่อให้มิด แล้วก็ทำให้เขาเป็นกลมๆอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปใส่จานที่มีน้ำมันพักไว้ ต่อไปเราจะมาห่อใบตองให้เป็นขนมเทียนกันนะคะ ก็คือตัวใบตองเนี่ยใบแรกเราใช้ใบเล็กด้านในนะคะ ก็ตัดเป็นกลมๆขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้านิ้ว ส่วนอีกใบหนึ่งข้างนอกอตัดเป็นวงรีๆหน่อยเพื่อที่จะให้ห่อง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เวลาวางเราวางเอาด้านนวลหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็เส้นใยเนี่ยให้วางขวางกันเพื่อที่เวลาห่อเนี่ยตัวขนมเทียนของเราจะได้ไม่แตกนะคะ เราก็ทำให้มีลักษณะเป็นกรวยนะคะ ก็คือพับมา แล้วเราก็นำตัวขนมเทียนของเราเนี่ยใส่ลงไปตรงกลาง จากนั้นเราพับให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พับทีละด้าน พับเข้าหากันนะคะ แล้วตัวปลายเนี่ยค่ะ พับเก็บ นิดนึง แล้วก็พับม้วนเก็บเข้าไปด้านในนะคะ ให้เขาอยู่ โอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้ได้หนึ่งอัน เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกหนึ่งอันนะคะ เหมือนเดิมใบตองนะคะ วางด้านนวลเข้าหากัน แล้วก็วางสลับเส้นใยนะคะ จากนั้นห่อให้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวขนมเทียนลงไป ก่อนใส่เนี่ยให้คลุกน้ำมันสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาที่เขาสุกแล้วเนี่ยจะได้ไม่ติดกับตัวใบตองนะคะ แล้วก็พับสี่ด้านค่ะ ตัวด้านยาวนี้ก็พับเก็บนิดนึงนะคะ เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่เรานึ่งขนมเทียนเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้ตัวขนมเทียนออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะแกะให้ดู อ่า นี่ค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวขนมเทียนนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานหอมนะคะ แล้วก็มีความหมายดีด้วย นั่นก็คือหมายถึงความหวานชื่น ราบรื่น แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ นิยมใช้ในงานมงคลนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ก็ทำแล้วก็แช่ตู้เย็นเวลาที่เราจะรับประทานเนี่ย เราก็นำออกมานึ่งใหม่ได้นะคะ สำหรับอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ตรุษจีนนี้จะได้ไม่ต้องซื้อทำขนมเทียนทานเองนะคะ ก็สำหรับอัตราส่วนต่างๆเนี่ยติดตามได้ทางเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ